สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ เดี๋ยวพี่ปิดประตูตรงนี้ก่อน เพราะแดดมันส่องมาค่ะ ค่ะ ตอนนี้พี่ก็อาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยแล้วเนาะ มาจากทะเล นี่กับกุ้งที่เราได้เนาะ นี่ แต่พี่ไม่ได้ชั่งนะคะ พี่รอให้น้ำสะเด็ดก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าพี่จะเอากุ้งนี่ โอ้ย เลือกก็เลือกไม่หมด หอยค่ะ พี่จะเอากุ้ง ทำกุ้งจ่อมทิพรสค่ะ FC FC เคยกินกุ้งจ่อมไหมคะ FC คนอีสานนะก็ชอบกินกุ้งจ่อมนะ กุ้งจ่อมปลาร้าอย่างเงี้ย กุ้งจ่อมก็คือเป็นกุ้งที่ส้มเนาะ มันจะออกส้มๆ หน่อยนะ มันก็จะออกส้มๆ นี่ค่ะ นี่สวยงามมากค่ะ FC นี่ แต่พี่รอให้สะเด็ดน้ำก่อน แล้วพี่ก็จะได้เลือกสาหร่ายออกเนาะ เพราะว่ามันเหลืออยู่หน่อยหนึ่ง แต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะ เราทำกุ้งจ่อมได้ค่ะ FC นะคะ เดี๋ยวพี่จะบอกสูตรของพี่นะคะ ทำกุ้งจ่อมนะ ง่ายๆ เองนะคะ เราจะใส่เกลือก็ได้ แต่ว่าที่ทำนี่คือกุ้งจ่อมทิพรส มันก็ต้องเป็นน้ำปลาทิพรสค่ะ เราจะเอาอย่างอื่น น้ำปลาอื่นทำไม่ได้นะคะ FC มันต้องน้ำปลาทิพรสค่ะ เพราะว่าน้ำปลาทิพรสนี่เป็นน้ำปลาที่อร่อยเนาะ พูดถึงนะไม่ได้โฆษณาให้เขาหรอก แต่ว่ามันรสชาติกลมกล่อม ไม่เค็มไม่อะไรเนาะ ไม่เค็มไม่หวานเกินนะ แล้วเราก็จะเอามาทำกุ้งจ่อมค่ะ เดี๋ยวพี่จะรอให้น้ำสะเด็ดก่อนเนาะ จะให้พี่ชั่งไหมทุกคน อยากจะรู้ไหมคะว่าน้ำหนักเท่าไหร่เนาะ ถ้าอยากจะรู้เดี๋ยวพี่จะเอาอันนี้ใส่ เอาอันนี้ชั่งค่ะ FC เอากิโลชั่งเลย นี่พี่มีกิโลค่ะ FC นี่เดี๋ยวพี่จะชั่งให้ดูเนาะ ว่าประมาณเท่าไหร่ ตรงนี้ได้ เดี๋ยวพี่ก็ต้องใส่ถุงสิ เดี๋ยวเราเอาถุงนี้ไปเลย ไม่ต้องห่วงเนาะ พี่จะเอาถุงนี้มันง่ายดี เพราะว่าเดี๋ยวพี่ก็ต้องเทออก ใส่กับกระปุกเนาะ เพราะว่าพี่จะทำกุ้งทิพรสค่ะ FC เดี๋ยวพี่จะชั่งดูว่า มันจะเท่าไหร่นี่มันเป็นครั้งที่สอง โอ้โห ไว้พี่ก็ตื่นเต้นนะ แต่ว่ามันลองไม่ได้เนาะ เพราะว่าไอ้คนเขามาตกปลาใกล้ๆนะคะทุกคน <laughs> เขาก็เลยมองหน้าพี่ตั้งแต่แรกแล้วที่พี่ถ่ายคลิปแล้ว เขาก็เลย <laughs> มองหน้าพี่แปลกๆ อีนี่มันพูดกับใครวะ เขาก็จะมองหาว่าคนที่จะตอบมา นึกว่าเราคุยโทรศัพท์กับญาติเนาะ FC แต่ว่าไม่มีใครตอบ ไม่มีใครตอบพี่เนาะทุกคน เขาก็เลยคิดว่าพี่เป็นคนบ้าหรือเปล่าวะ เดี๋ยวพี่เช็ดแป๊บหนึ่งนะคะ FC อุ้ย เวลามันรีบมันก็จะกระเด็นเนาะ เดี๋ยวพี่จะชั่งแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ FC ได้มาเห็นด้วยกันเลย เดี๋ยวจะหาว่าพี่โกหกค่ะ FC เดี๋ยวพี่หันกล้องไปดีกว่าเนาะ นี่ค่ะ FC เดี๋ยวพี่จะตั้งเลยนะคะ ตอนนี้ 00 แล้วนะ นี่พี่ตั้งเข้าไปแล้วนะคะ เฮ้ย มันต้องตั้งอย่างนี้สิ มันจะได้เห็น นี่ค่ะ โอ้โห 100 เท่ากับ 18.9 ค่ะ ก็เท่ากับ 1 ขีดกับ 8.9 กรัมค่ะทุกคน โอ้โห เกือบได้ 2 ขีดค่ะ เฮ้ย มันใช่เหรอ ไม่ใช่เป็นกิโลเหรอ นี่มันเหมือนเป็นกิโลแล้วนะ มันหนักดินี่ แล้วมันเป็นแค่ขีดได้ยังไงวะ ฮะ ฮะ พี่ไม่เข้าใจนะ โอ้โห ถ้าเป็นกิโลมันจะไม่เยอะกว่าขนาดไหนฮะ ไหนเดี๋ยวลองเอาอันนี้ชั่งดูสิทุกคน พี่ไม่เข้าใจเลย มันก็ไม่ถึงเนาะ โอ้ย จะทำยังไงถึงจะได้รู้ว่าเป็นกิโลเท่าไหร่เนาะทุกคน ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ หรือว่าแต่ชั่งอันนี้มันโกงฮะ เนาะ อันนี้ถ้าเป็นอย่างนี้มันถึงเป็นกิโลบอก 2 กิโลบอก เนาะ อะไรอะ ไม่งงอ่ะ พี่งงดิทุกคน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ พี่เช็ดก่อน พี่งงว่ะ กิโลหนึ่งมันน่าจะได้ เดี๋ยวลองใหม่นะทุกคน นะ อะไรเนี่ย เดี๋ยว 00 ก่อนดิ กิโล เออ เป็นอย่างนี้ค่อยชั่วหน่อย 600 กรัมค่ะทุกคน 600 กรัม เอ้ย เออ 600 กรัมเนาะ 600 กรัมมันเท่าไหร่วะ โอ้ย พี่ก็ไม่เข้าใจเด้อกรัมนี่ 600 กรัม 640 กรัม เท่ากับเท่าไหร่วะ FC Hvad er det 604 กรัม
Ja, det er mere, lidt mere halv kilo.
เนาะ
Lidt mere end halv kilo.
แสดงว่าครึ่งกิโลกว่าเนาะทุกคนเนาะกิโลกรัมเอ้ยกิโลนั่นมันมี1,000กรัมเนาะทุกคน โอ้โหครึ่งกิโลกว่า โอ้โหเก่งมาก ครึ่งกิโล ครึ่งกิโลกว่า ครึ่งกิโลมันก็ต้อง500เนาะนี่ครึ่งกิโล อันนี้มัน600กรัมมันเท่าไหร่วะ FC คิดเอาเองนะคะ พี่เนี่ยก็ปึกนะ พี่ปึกเรื่องเลขนะ600กรัม643โอ้โห เกือบกิโลอ่ะ ครึ่งกิโลกว่าค่ะทุกคน ครึ่งกิโลกว่า ไม่อยากจะเชื่อเลยนะทุกคน ครึ่งกิโลกว่า เออจะพอมาบอกว่าครึ่งกิโลกว่า เพราะกิโลหนึ่งมันมีไอ้1,000กรัมเนาะทุกคน อันนี้มัน640โอ้โห เก่งว่ะวันนี้เก่งมากก็ตั้งเกือบชั่วโมงเนาะทุกคน มันก็น่าจะเก่งอยู่แล้วเนาะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่จะเอาอันนี้ เดี๋ยวพี่จะหันกล้องกลับคืนมานะคะ FC ค่ะ FC ตอนนี้ก็กลับมาคืนแล้วนะคะ โอ้โห 643กรัมไอเอฟครึ่งกิโลกว่า โอ้โห เก่ง เก่งมาก ครึ่งกิโลกว่าปาทูไอครึ่งกิโลกว่าค่ะทุกคนนี่ค่ะ และพี่ก็จะเอากระปุกมาแล้วนะคะ ทุกคนนี่ พี่จะเอากระปุกแล้วพี่จะทำกุ้งจ่อมเลยนะคะ เพราะว่ากุ้งมันพี่มัวแต่คู่เยอะอ่ะพี่ต้องล้างตั้งสี่น้ำนะคะ กว่าจะได้ขนาดนี้นะทุกคนเนี่ย กว่าจะได้ขนาดนี้ก็ทางงานก็ยังจะไม่สะอาดอยู่ค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่ามันมีแต่สาหร่ายเนาะมีสาหร่ายก็ไม่เป็นไรเรากินทั้งสาหร่ายเลย นี่เดี๋ยวพี่ก็จะเอามาใส่ในนี้เลยนะคะ ทุกคนเนี่ยเดี๋ยวพี่จะตั้งตรงนี้ให้ทุกคนได้เห็นหน่อย นี่ค่ะ พี่จะใส่กระปุกนี้เลยนะคะ FC เนี่ยพี่จะใส่หมดเลยนะคะ ครึ่งกิโลเนี่ย พี่ไม่เลือกออกเลยนะคะ พี่จะทำกุ้งจ่อมค่ะ เพราะว่าพี่ชอบกินกุ้งจ่อมเนาะนี่ พี่ใส่เข้าไปเลยนะคะ FC นี่ นี่นะคะ ใส่เข้าไปเลยแล้วพี่ก็กดลง นี่ค่ะคือสูตรนะ ทุกคน คนก็อาจจะรู้หรอกแต่บ้านเราเขาก็ทำสูตรกันอย่างนี้เลยหรือไม่ก็คลุกเกลือเนาะแต่ว่าถ้าคลุกเกลือก็มันก็จะเปรี้ยวมากเนาะทุกคน เราก็จะให้มันเปรี้ยวพอดีพอดีเนาะนี่ แล้วเราก็เอาน้ำปลาทิพรสใส่เลยค่ะทุกคนนี่ น้ำปลาทิพรสนะคะ มันถึงได้จะเป็นกุ้งจ่อมทิพรสค่ะนะนี่เห็นไหม เดี๋ยวพี่จะให้ดูนะ ต้องถอยอันนี้อีกพี่ก็ไม่ค่อยเก่งนะทุกคนนี่นี่ค่ะเดี๋ยวพี่จะใส่น้ำปลาทิพรสลงไปเลยนะคะ ทุกคน โอ้ยมันไอ้นั่นกับฝามันน้อยค่ะใส่ทิพรสลงไปเลยลงไปเต็มเต็มเลย เดี๋ยวพี่ มันเป็นเกลืออยู่ ต้องเหยาะเหยาะค่ะ นี่ โอ้โหต้องครึ่งกิโลกว่า ครึ่งกิโลหกอ่ะ ครึ่งกิโลหกก็เหลืออีกแค่ ครึ่งกิโลหก43อ่ะทุกคน ก็เหลืออยู่อีกแค่เท่าไหร่อ่ะ เหลืออยู่อีกแค่3 ขีดกว่าๆเนาะทุกคนเนาะ ก็จะได้กิโลหนึ่งอ่ะ โอ้โหเก่งสุดๆเลยวันนี้ แต่พี่ก็ เสียเวลาไปเกือบชั่วโมงนะคะ ไม่ได้10 นาที เพราะว่า10 นาทีพี่เอาตรงนั้นเลยทีนี้พอพี่ไป เห็นไงคนตกปลานะคะ ทุกคนพี่ก็เลยไม่อยากจะอยู่ตรงนั้น เพราะว่าเวลาเขาเหวี่ยงเบ็ดอ่ะ มันจะมาโดนหัวพี่พอดีเลยค่ะ ทุกคน เนาะก็เลยให้เขายืนดีกว่า เพราะว่าพี่ก็คิดว่าเดี๋ยวพี่จะไป วัน พรุ่งนี้อีกเนาะพี่ก็จะสะสมไปเรื่อยๆคราวนี้พี่ก็จะมาทำกุ้งเต้นกินค่ะ พี่จะเอามาสดๆเลยนะคะ ทุกคน หรือไม่พี่ก็จะเตรียมน้ำโซดาไปนะคะ ทุกคนแล้วก็ไปทำกุ้งเต้นอยู่ในเอ้ยเออใช่ กุ้งเต้นอยู่ตรงนั้นเลยเนาะ นี่ค่ะ พี่จะใส่นี่ให้มันท่วมปลาเลยนะคะ ทุกคนต้องท่วมกุ้งนะคะ ไม่งั้นกุ้งเราไม่เป็นนะคะ ทุกคนแล้วก็ต้องสะเด็ดน้ำด้วย เพราะว่าถ้าไม่สะเด็ดน้ำแล้วนี่ เวลาเราใส่น้ำปลาไปนะ FC มันก็จะไม่เข้าเท่าไหร่ เพราะว่าปลามันอยู่ในตัวกุ้งค่ะ มันก็เหมือนกับน้ำปลาไปผสมอีกเนาะ เดี๋ยวพี่จะต้องเอา ช้อนมากดก่อนค่ะ เดี๋ยวพี่จะเอาอันนี้กดลงไปนะคะ มันต้องให้ปลาแน่นๆหน่อย ปลามันจะต้อง แน่นๆ เพราะว่ามันจะได้ไม่นั่นเนาะ กุ้งจะได้ท่วม น้ำปลาจะได้ท่วมกุ้งนะคะ ต้องน้ำปลาท่วมกุ้ง และกุ้งก็กดให้มันแน่นๆค่ะ ทุกคน กดเบาๆนะคะ เดี๋ยวกุ้งมันเละ เพราะว่ากุ้งเราไม่สดเนาะ พี่มัวแต่กินข้าวเย็นเนาะ ทำกับข้าวเย็นกว่าจะเสร็จเนาะ กว่าจะได้เลือกเนาะ นี่ค่ะ ต้องกดไปให้แน่นๆเลยค่ะทุกคน แต่กุ้งพี่นะสะเด็ดน้ำแน่นอน ก็คือว่าโอเคแล้วกับไอ้น้ำปลานี่พอดีเลย นี่ค่ะ ต้องใส่น้ำปลาท่วมๆเลยนะคะ FC ถ้าจะทำสูตรนี้ต้องใส่น้ำปลาท่วมๆเลย แล้วก็ค่อยๆกดกุ้งลงไปให้กุ้งมันแน่นๆเลยค่ะ เพราะว่ามันจะได้ทำให้น้ำปลาเข้าไปในตัวกุ้งเต็มๆนะคะ FC นี่ค่ะ แล้วเราก็จะปิดไว้ประมาณสัก 2-3 วันเลยนะคะ FC ปิดฝาไว้ 2-3 วันเลยนะคะ แล้วเราค่อยมาดูกันเนาะ เดี๋ยวพี่จะเขียนวันเดือนปีไว้เนาะ FC นี่กดลงไปเลยค่ะ ค่อยๆกด กุ้งเราจะได้ไม่ตา เอ้ย ไม่เละ เพราะว่ากุ้งเรายังเป็นกุ้งอ่อนอยู่เลยนะคะ เพราะว่าถ้ากุ้งมันตัวใหญ่นะคะ FC มันจะ หรือว่าแก่ลงหน่อย มันจะตัวใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่งค่ะ มันจะไม่เละขนาดนี้เนาะ นี่เรากดลงไป เยะ ก็แนท นี่ค่ะ ค่อยๆกดลงไปค่ะ เนี่ย ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้พี่ไม่ได้กดลงเนาะ พี่เอาน้ำปลาเทเลยค่ะ มันต้องค่อยๆกด นี่ค่ะ แล้วก็ปิดไว้ 3 วันเลยนะคะ FC พี่จะปิดไว้ อุ้ย อ้าว ฝาไม่ใช่ฝามันนี่หว่า โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่ไปหาฝามันก่อน <laughs> เพราะว่าอันนี้มันจะไม่ใช่ฝามัน โอเคค่ะ FC เดี๋ยวพี่จะเขียนวันเดือนปีไว้นะคะ แล้วเราก็จะมาดูกันหลังจากที่ไอ้ 3 วันแล้วนะคะ FC เจอกันคลิปหน้านะคะ บาย